ในปัจจุบันนะครับจะเห็นว่าเทคโนโลยีได้เข้าไปอยู่ในส่วนต่างๆขององค์กรทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบทางซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ network information ต่างๆนะครับทีนี้เมื่อข้อมูลอยู่ในในส่วนขององค์กรด้านข้อมูล ไอ ที อยู่ในจุดนั้นแล้วก็ เราจำเป็นต้องมีผู้ที่คอยดูแลในในในส่วนของการรักษาความปลอดภัยและความมั่นคงของระบบต่างๆเหล่านี้ครับเป็นส่วนสำคัญมากครับแต่เนื่องจากว่าตอนนี้บุคลากร อาจจะยังต้องการเพิ่มเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้หรือความตระหนักรู้ทางด้านของไซเบอร์ให้มากที่สุดเพื่อให้บุคลากรมีองค์ความรู้แล้วก็นำไปทั้งดูแลในส่วนของตัวเองแล้วก็ดูแลในส่วนขององค์กรให้เกิดความปลอดภัยครับ ภัยคุกคาม ที่ผมได้ดูมาจากทั้งเว็บไซต์ทั้งสถิติของทางสกมชนะครับจะมีภัยคุกคามที่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการที่ อาจจะในหน้าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยก็มามีการมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนหน้ามาแฮ็กเอาแอดมินเพื่อมา เปลี่ยนขโมยหน้าเว็บไซต์สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่สำคัญก็คือทำให้เกิดความ เสียชื่อเสียงขององค์กรได้นะครับและส่วนสำคัญก็คือถ้าเขาได้ username password ขององค์กรหรือในสถานศึกษาไปเนี่ยเขาอาจจะได้ username ตัวนี้มามาเข้ากับระบบ ตัวหลักตัวอื่นๆที่เป็นระบบหลังบ้านของของเราในจุดนี้ครับก็อาจจะทำให้เขาได้ database หรือว่าข้อมูลต่างๆไปไปได้ครับซึ่งตัวนี้อันตรายมากครับ ผมคิดว่าวันนี้ผู้เข้ารับการอบรมนะครับวันนี้เขาได้เหมือนเป็นการรับวัคซีน ให้ได้รับความตระหนักรู้ทางด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ครับเพื่อที่จะพอเขามีวัคซีนคุ้มกันตัวเองแล้วเขาตระหนักรู้ในจุดนี้แล้วเขาก็สามารถช่วยได้ทั้งตัวเองแล้วก็ช่วยได้ทั้งองค์กรครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นครับ